สวัสดีครับ สำหรับรายวิชาเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ ก็ assignment ของอาจารย์นัทก็ให้ทำ แอล เอ็ม เอส ของ ตัวอย่างวิชาขึ้นมานะครับ ของผมทำเป็นวิชานี้นะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้า นะครับ ชื่ออาจารย์ผู้สอนก็จะเป็นชื่อผมนะครับ จิรัน นันทเสนนะครับ ส่วนคำอธิบายข้างหน้าตรงนี้เป็น คำอธิบายรายวิชานะครับ แล้วก็ลองแทรกภาพดูนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูนะฮะ ข้างในก็จะมีบทเรียนต่างๆนะครับดูจากแถบ Navigator ตรงนี้ก็จะสร้างไว้ทั้งหมด สิบ หัวข้อ นะครับ สร้างไว้ สิบ หัวข้อ ก็จะเริ่มจากหัวข้อแรกเป็นเรื่อง บทนำก่อนนะครับ บทนำก็จะมีคำสั่งไว้นะครับ ให้เรียนศึกษาที่คำอธิบายรายวิชานะครับ แล้วก็รายงานตัวนะฮะ อันนี้ผมเคยโหลดไว้แล้วนะผมเปิดให้ดูนะครับคำอธิบายรายวิชานะครับ ว่าต้องการอะไรบ้างนะครับ ในหน่วยนี้ทั้งหมด นะครับ ก็จะมีตารางกำหนดสอนเรื่องที่จะทำนะครับ ครับผมเสร็จแล้วก็รายงานตัวนะครับ รายงานตัวนี่ อันนี้ก็เป็นระบบที่ เอ่อเป็นเป็นทำเป็นกระทู้นะครับ ให้นักเรียนได้แนะนำตัวจะได้ฝึกวิธีการใช้นะครับ ก็ให้นักเรียนมาตอบตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมผมใส่เป็นตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วนะครับ ใส่ชื่อใส่ห้องใส่อะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตอบต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอเสร็จจากช่วงบทนำแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนก็ผมสร้างไว้ผมห้าคำถามนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าข้อ นะครับอันนี้ผมจะกดมั่วๆไปก่อนนะฮะ โอเคห้าข้อ เดี๋ยวตอบมั่วๆไปเลยนะฮะ นะครับส่วนใหญ่ผมก็ทำเป็นแบบปรนัยนะครับ จะมีอันข้างหน้าที่ทำเป็นไอ้ข้อแรกเมื่อกี้ที่ทำเป็นแบบเลือกตอบนะครับ โอเค ลองส่งดู โอเคนะฮะ มีเฉลยมีอะไรเรียบร้อย โอเค นะครับ พอทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จต่อไปก็จะไปเริ่มหัวข้อที่หนึ่งนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็ จะเป็นเรื่อง เอ่อ ลักษณะที่แสดงออกนะครับ จะผมถ้าเป็นในห้องผมจะให้นักเรียนจับคู่กันสังเกตนะครับ อันนี้เราจะ ผ่านกระบวนการเราจะผ่านกระทู้เลยนะครับ ก็คือให้เราบอกลักษณะที่เราสังเกตนะครับ แล้วก็แนบรูปนะ อย่างเช่น อันนี้ผมแนบเป็นตัวอย่างนะ ผมแนบรูปตัวเองนะครับ สีในตาสีดำผมหยักโศกเลยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบกันไปนะครับ อ่านจากคำอธิบาย การศึกษาลักษณะเด่นลักษณะด้อยนะครับ ก็มีใบงานนะครับ ใบความรู้ให้นักเรียน ศึกษานะครับ ให้นักเรียนศึกษาใบความรู้พวกนี้ นะครับ ผมก็ทำไว้แล้วเหมือนกัน นะฮะทำใบความรู้ไว้ แล้วก็มี assignment นะครับ ก็ให้นักเรียนส่งนะโดยการเอ่อเดี๋ยวอ่าน assignment ก่อน ก็คือให้นักเรียนบันทึกลักษณะของตัวเองนะครับ บันทึกลงในแบบฟอร์มนะครับ อันนี้ผมก็มีลิงก์แบบฟอร์มให้นะฮะ แบบฟอร์มก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้นักเรียนใส่ใส่ใส่ลงไปนะครับ พอใส่จนครบเสร็จแล้วก็กดส่งมานะฮะ โอเค ไล่ไปอีกก็จะเป็น จะเป็นหัวข้อต่างๆนะครับ การศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมหรืออะไรต่างๆ ก็จะมี assignment ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยบางอันก็จะเป็น เป็นใบความรู้นะครับ บางอันเป็นวิดีโอนะครับ บางอันก็เป็นงาน โอริกามินะฮะ อย่างเช่นเป็นงานพับเนี่ยให้นักเรียน ศึกษาจากนี่นะครับ แล้วก็ใช้แบบฟอร์มตรงนี้นะครับ แล้วก็พับถ่ายรูปส่งนะครับ เป็นเหมือนกระทู้เหมือนเดิม นะครับผม ก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆจนครบสิบนะครับ จนไปถึงหัวข้อสุดท้ายก็คือแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ทดสอบหลังเรียนก็จะเป็นคำถามแบบเดียวกันนะฮะ แล้วก็เลือกได้แล้ว ช้อยแล้วก็ตัวเลือกมันก็อาจจะสลับสลับกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ อันนี้ผมก็ทำให้ดูอีกอย่างรวดเร็ว โอเค ก็เสร็จครับเรียบร้อย ทั้งหมด มีอยู่สิบหัวข้อนะครับ แล้วก็มีสิบเรื่อง ครับ เว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับของ แอล เอ็ม เอส ครับครับ